นะครับผมมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะครับผมสวัสดีครับพี่เจนจิราครับผมวันนี้นะผมบอกเลยขอคนละหนึ่งแชร์ใครดูไลฟ์สดนี้รีบกดแชร์รีบกดแชร์นะครับขอสักหนึ่งร้อยแชร์พอแล้ววันนี้ไม่ขออะไรมากนะครับขอน้ำใจนะฮะจากคนดูจากคนที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับจาก เอฟ ซี เฮียตีคนรักหวยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับแชร์ลงไปตามกลุ่มเพราะวันนี้ผมเอาแนวทางรัฐบาลไทยมาแจกอยากให้พี่ๆหลายๆคนได้ลองเปิดใจรับชมได้ลองดูลองติดตามแนวทางเฮียตีคนรักหวยดูว่าแม่นสมคำล่ำลือไหมนะครับวันนี้ครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับผมแชร์หน้าเฟซจ้ะจัดไปจ้ะ จัดไปจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ มา รัฐบาลไทย ประจำเดือนเมษา ประจำเดือนเมษาประจำเดือน แห่งความร้อนระอุนะครับประจำแห่ง เดือนปีใหม่ไทยเนาะ หน่อยเมื่อวานพอหาดเกิน <laughs> ก็อย่างที่บอกนะอย่างที่บอกนะครับทีเด็ดเฮียตีเนี่ยแบบมีให้ได้รับชมทุกวันอยู่แล้วนะครับมีได้รับชมนะส่วนพวกฮานอยหวยลาวเนี่ยคือออกตองหนึ่งสองตัวล่างออก เบิ้ล นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อย่าไปคิดเลยนะถึงเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังอะไรอันนั้น อันนั้นเอาไว้ท้ายๆเลยผมจะมาเน้นเลขสองตัวล่างให้ทุกคนได้ดูนะครับเลขสองตัวล่างครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยครับงวดนี้ครับจะจับตารางให้ล็อกหรือเปล่าผม พูดไม่ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าล็อกหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่เห็นครับสองตัวล่างออกเก้าเก้า สามตัวออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ฝากไว้ด้วยนะอันนี้ ถ้าเกิดมีใครมาคอมเมนต์นะครับนะให้เก้าก็จะอยู่ข้างบนด้วยเก้าจะไม่ลงข้างล่างนะครับเพราะงวดล่าสุดเนี่ยเบิ้ลเก้าเก้า นะครับเก้าจะอยู่ข้างบนนะครับจำไว้นะสิบหกเมษายนหกหก เก้าจะอยู่ข้างบนข้างล่างไม่มีเก้าแล้วนะครับข้างล่างไม่มีเก้าแล้วนะครับผม มา เข้าใจไหมเข้าใจอยู่เนาะเข้าใจอยู่เนาะใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเฮียตีนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะไม่ต้องเสียเงินนะครับ วันนี้นะครับสี่และสาม นะครับเป็นตัวเด่นครับ อ่าเป็นตัวเด่นครับเพราะว่าสี่และสามเนี่ยนะครับในสถิติบอกว่างวดประจำเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมักจะมาออกนะครับสองตัวเลขหลักนี้เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วลองดูนะครับลองดูนะลองดูแนวทางนะครับเก้าเนี่ยผมจะเอาไปใส่ในชุดสามตัวนะครับเพราะว่าเก้าอยู่ข้างบนนะเราคำนวณมานักต่อนักแล้วนะครับเราฟันเก้าอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเราจะเอาเก้าไปใส่ไว้เลขข้างบนนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมอ่าเราจะเจาะเลขสองตัวก่อนเลยครับถ้าเด่นสี่นะครับงวดนี้ให้ทุกคนระวังนะครับให้ทุกคนระวังนะครับสี่ หกนะครับ สี่ หก หก สี่นะครับผมไม่รู้นะว่าเลขจะดังเลขจะอั้นเลขจะล็อกหรือเลขจะอะไรแต่ถ้ารัฐบาลไทย ออกงวดที่แล้วแบบนั้นงวดนี้จะออกแบบนี้ครับ ดูนะ สี่ หกครับถ้าเป็นสาม นะครับทุกคนถ้าเกิดเป็นสามนะครับงวดนี้ให้ระวังสาม แปด จำคำผมไว้เลยนะเลขที่ผมเขียนต่อไปนี้อีกสองวันมันจะดังและอาจจะอั้น ผมพูดไว้ได้เลยผมไม่ได้ว่าเฮ้ยคนติดตามแค่หลักแสนแล้วจะทำให้เลขอั้นผมไม่ได้มั่นใจในตัวเองแต่ผมเชื่อว่า อาจารย์ไลฟ์สดหรือคนใบ้หวยอาจารย์ดังๆนะครับที่ดังอาจจะดังกว่าเฮียตีก็ได้หรืออาจจะมีผู้ติดตามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่พ้นเลขสูตรนี้แน่นอน อ่าเตรียมดูไว้เลยเตรียมดูไว้เลยนะครับสวัสดีสี่ร้อยเก้า นะครับ ฟันว่างวดนี้ไม่มีศูนย์ เดี๋ยวมาชมครับ เดี๋ยวมาชมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่สุบินครับสวัสดีครับ งวดนี้ไม่มีศูนย์ครับ สี่ หกข้างล่างตามไว้สี่ เก้าข้างบนระวังได้นะครับ ข้างบนงวดนี้มีเก้าแน่นอนนะครับข้างบนงวดนี้มีเก้าแน่นอนผมบอกเลยนะประจำสิบหกเมษายนสามตัวบนมีเก้าแน่นอนผมฟันเลยแต่สองตัวล่างเนี่ยขอเอาสูตรเป็นประกัน เอาสูตรเป็นประกันคือสี่ หกกับสาม แปด นะครับหนึ่งจะมาไหมถ้าหนึ่งนะครับให้ระวังหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ฟังไว้นะครับทุกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในตารางอาจจะไม่ได้อยู่ในเลขตารางที่ผมคำนวณแต่เลขหนึ่งครับเป็นตัวรองนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวให้ระวังผมจะให้ระวังเลขหนึ่งสำคัญที่สุดงวดนี้ตัวที่ให้ระวังมีแค่หางเดียวระวังงวดนี้นะครับสาม หนึ่งหางเดียวเลยนะครับงวดนี้ตัวที่จะให้ระวังนะครับน่ากลัวและมาแรงมากสาม หนึ่ง ระวังให้ สามสี่เก้า นะครับสามสี่เก้า สามสี่เก้า และ นะครับและนะครับ แปด สาม เก้า นี่ครับ ผมจับไฟในตารางอย่างเดียวเลยครับ ผมจับไฟในตารางอย่างเดียว ชอบให้เฮียตีพูดในไลฟ์สด ชอบดูเฮียตีมากขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ผมเป็นคนจริงใจนะผมบอกแล้วผมไม่เก็บเงินคนดูหรอกค่าเข้ากลุ่มค่าอะไรเนี่ยผมไม่เก็บผมแจกฟรีใครอยากได้นะครับก็มาดูเอาเองนะครับเนาะผมไม่ต้องการให้ทุกคนมาเชื่อผมแต่ผมอยากให้ทุกคนช่วยมาเป็นสักขีพยานนะว่าผมให้ก่อนเลขออกวันนี้วันที่สิบสองเมษายนนะครับผมให้หวยรัฐบาลไทยก่อนเลขออกทุกงวดนะจ๊ะบอกไว้เลยห้าม